สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ คือดาวโจนส์นะครับ ไม่ไหวอย่างนี้ครับ ดาวโจนส์เปิดสามทุ่มครึ่งแล้วง่วงครับ น่าจะมีปัญหาแน่ ง่วง ไม่รู้เป็นโรคอะไรง่วง ไม่ใช่เป็นโรคอะไร คือง่วงจริง ปกตินอนไปแล้วครับ วันนี้แอบงีบหลับไปก่อนแล้ว โอเคครับ มาฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับ อาจจะงงเงียงงเงียหน่อยนะครับ ดาวโจนส์เปิด แปดแปดสามบวกห้าสอง ครับ แปดแปดสามบวกห้าสอง จากสถิติเมื่อวันศุกร์ เมื่อวันศุกร์ ศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่งศูนย์แปด นะ ศูนย์สามหนึ่งศูนย์แปด เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นจำได้ไหมครับ อาทิตย์ก่อนนู้นดาวโจนส์ปิดที่ แป๊บนึงนะครับ ผมดูสถิติแป๊บนึง ปิดที่ เจ็ดเก้าห้า บวก เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า สองเจ็ด อ่า และเมื่อวันจันทร์ถัดมามันก็ปิด สองสองสอง สองเจ็ด มันเอาหลักหน่วยล่าง มันเอาสองตัวล่างมาออกรอบ รอบวันจันทร์ครับ เมื่อวันจันทร์ เอ้ย เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ศูนย์แปดแปดศูนย์ โอกาสที่ ศูนย์แปดแปดศูนย์ จะมาวันนี้เป็นไปได้ครับ ผมพยายามหาความสัมพันธ์หาความเชื่อมโยงกันมานะครับ ไม่ว่าบวกแล้วผมว่า แปด น่าจะยังอยู่นะครับ แปดศูนย์ศูนย์แปด อาจจะตามนิเคอิก็ได้ เพราะว่านิเคอิ นิเคอิตามดาวใช่ไหม ดาวอาจจะ เอ้ย นิเคอิตามดาวถูกต้อง อ่า และนิเคอิอาจจะกลับย้อนมาหาดาวได้นะครับ ก็เด่นแปดครับ ง่วงจริงครับ ยอมรับง่วงมากเลย หลับแอบหลับหลับตั้งแต่สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง แอบหลับไปครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงนึง ตื่นมาก็ง่วงเงีย ศูนย์แปดครับ สองแปดครับ สามแปดครับ สี่แปด เจ็ดแปด แล้วก็เก้าแปดครับ คงไม่พูดมากแล้วไม่ไหวง่วงครับ ร้อยมาสามครับ ส่วนมากแปดมันจะมากับสาม อาจจะปิดตัวเปิดเลยก็ได้นะครับ ทุกอย่างเป็นการคำนวณจากสถิตินะครับ แล้วก็เลขตามที่ผมเคยพูดไปนะ แปดสาม มันจะวนอยู่สามตัวคือ แปดสาม ห้าศูนย์ หนึ่งหก โอกาสที่ ห้าศูนย์หนึ่งหก จะมาเป็นไปได้ เพราะตอนนี้ แปดสาม มันคือเลขตัวแทนนะครับ กลุ่มเลขตัวแทนมีอยู่ห้าตัวคือ หนึ่งหก สองเจ็ด สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ มันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ หลังจากที่ผมสังเกตมาตั้งแต่วางเลขมา มันมีความสัมพันธ์กันอยู่ แปดสามสามแปด อาจจะตาม หนึ่งหก กับ ห้าศูนย์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยึดจากสถิติของเมื่อวันศุกร์ด้วยกันนะครับ ไม่พูดความทำเพลงไม่ไหวง่วงครับ ก็ถ้ามีเหนือบ่ากว่าแรงก็กันเป็นตัวระบาดแล้วนะ หนึ่งหกห้าศูนย์ ประมาณนี้ครับ โอ้ยไม่รู้ไหวง่วง <laughs> ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับผม